ครับสวัสดีครับผมประดิษฐ์ที่ดินแปลงขายและบริการขุดโคกหนองนาเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เราพามาดู ที่ดินแปลงสวยๆนะครับวิวเขานะครับ เขตอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แปลงนี้มีขนาดทั้งหมดนะครับสิบเก้าไร่โดยสองโฉนดนะครับแปลงแรกก็แปดไร่นะครับ ก็แปลงที่สองนะครับก็ประมาณสิบไร่ กว่านะครับเริ่มตั้งแต่ ที่ แปลงนาที่เขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามแนวนะครับ ตรงเขียวๆ เกือบทั้งหมดนะครับไปตรงธงนะครับธงขาวแล้วก็ ไปยันสุดป่านะครับไปสุดป่า ด้านหลังก็จะเป็นบ่อบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ ข้อดีของแปลงนี้นะครับก็หน้ากว้างนะครับก็ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยเมตรนะครับหน้ากว้างติดถนน ลูกรังนะครับแล้วด้าน ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็น คลองน้ำนะครับน้ำระบบคลองชลประทานนะครับ เนี่ยครับน้ำยังไหลอยู่เลยครับตอนนี้ครับ นะครับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นคลองน้ำนะครับที่ดินมาแปลงนี้นะครับทำนาก็ปีหนึ่งก็สองสามหนนะครับแล้วก็มาถนนนะครับแล้วก็มา ที่ดินนะครับแปลงนี้เหมาะสำหรับขุดโคกหนองนานะครับถ้าท่านใด สนใจที่จะ ขุดโคกหนองนาด้วยก็แปลงนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นมีทั้งวิวเขามีทั้งทุ่งนานะครับด้านหน้า แล้วก็มีน้ำนะครับแล้วก็ เขตชุมชนก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับตรงในป่านี่นะครับแล้วก็เป็นบ่อตกปลานะครับที่เราเห็นนะครับแล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนอีกหนึ่งเส้นนะครับ ถนนรอบภูเขานะครับ รอบภูเขาแล้วก็จะมีบ้านนะครับ บ้านคนนะครับแต่ก็มีข้อเสียนะครับข้อตรงนี้ก็ ห่างจาก ไฟฟ้านะครับประมาณหกร้อยเมตรนะครับ ครับแล้วก็ห่างจาก โรงพยาบาลนะครับประมาณไม่ถึงสามกิโลนะครับลองจับไมค์ดูแล้วนะครับไมค์รถยนต์นะครับ แปลงนี้นะครับ ขายในราคานะครับไร่ละ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ท่านสามารถ มาคุยต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับ นะครับท่านต่อรองเจ้าของได้เท่าไหร่ก็เป็น ความโชคดีของท่านนะครับ แต่ละแปลงนะครับเราให้ชนกับเจ้าของได้เลยนะครับเราไม่มีการกักนะครับไม่มีการ ไปบวกราคานะครับ นะ นะแปลงนี้ก็คือหน้าถนนนะครับโอ้โหยาวเลยครับสองร้อยประมาณสองร้อยเมตรนะครับไม่ไม่ถึงใกล้ๆเคียงนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับลองโทรติดต่อมาได้ครับ ที่ศูนย์ เก้า แปดครับหนึ่ง เจ็ด หกครับศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ครับประดิษฐ์ครับขอบคุณมากครับ